มาให้มันได้แบบตื่นเต้นตื่นเต้น
นะฮะ
เดี๋ยวหนูดันในนี้ออกไปให้ได้ค่ะ
ก็คือบะหมี่เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีคนทัก
ถือแล้วถ่ายยังเลยอ่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ปรุงให้เสร็จก่อนนะจะสวยจะสวย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรครับ
ต้มยำไข่ใหญ่จัมโบ้ค่ะ เมนูพิเศษนะคะ เมนูท้าให้ลองค่ะ
เยี่ยมตังกันแล้วนะคะเท่าตัวเราเลยเนี่ยชามอ่ะ
ถ้าว่าตะขึ้นซีกได้ไหม
ลองไหม
จะถือให้
ใส่
หนูอาจจะกินได้แค่สอง
อย่าอ้าปากมาก ยิ้มยิ้มเออ
เรากินหมดนะเราล้างท้องทั้งวัน
เดินตรงกลางเลย นี่ล้างมา2 วันแล้ว
มากเหลืองครับ
แบะแล้วแบะแล้วแบะแล้ว
จอดแล้วนะจอดแล้ว
ไข่หนึ่ง
ต้องกินร้อน
เอาแล้ว อันนี้จานสองชามสอง ไหวไหม
โอ้โห ดูเนี่ย ต้องเป็นด็อกเตอร์โอสถีด้วยนะเนี่ย โอ้โห อยู่ๆ ใครจับมาเนี่ย
สู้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 นี่อร่อยนะลูกชิ้นเล็กอ่ะ
มันต้อง เจาะลูกชิ้น
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เลี่ยน
เรียนอยู่ แล้วยังไหวไหม
ได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่นะ
นายชาติ
ข้างในมีบะหมี่ บะหมี่เขียว
ชื่อจริงเดี๋ยวชื่อจริง ฮะ นาย อ๋อต้องเราเลยกันอันนึงใช่ไหม อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ทุกคน
มึงเหรอ
ค่ะ
ลูกชิ้นพิเศษนี่ใส่อะไรบ้างครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็นไข่ใหญ่นะคะ อยากรู้
กำมือเท่ากับกำปั้นกับไอ้ลูกชิ้นน่ะเรามาเทียบเนาะ
มันน่าจะเล็กกว่านะครับกำปั้นมากจะเล็กกว่าลูกชิ้นนะ เนี่ย
ก่อนนะ โอ้โหยังมีไข่อยู่เนาะ
รสชาติดีครับ
เอาไป
มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะรับ
อันนี้คืออะไรครับ
ยอมค่ะ
ยอมแพ้นะ
ยอมแพ้
ก็คือต้องจ่ายตังค์
ต้องจ่ายตังค์
ยินดี อยู่แล้ว เราตั้งใจมาอุดหนุน
หมดสองท่านนะครับต้องจ่ายท่านละ
39กินไปเลยไม่เป็นไรลูก
น้องบอกว่า เป็นไงครับตอนนี้ ไหวไหมครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
ยอม
ยอมแพ้แล้ว
ตอนนี้กินได้ไปกี่ลูกครับ
กินได้แค่2 ลูกเต็มที่
แล้วตอนนี้เวลาระยะเวลาเป็นยังไง
ใช่มันไม่หนีแล้ว
ต้องใส่เครื่องปรุงไหม
ตื่นเต้น
ตอนนี้ครับ10:38โอ้โหตอนนี้เวลาอยู่ที่ 10:38ครับ
แล้วพี่กินลูกพี่กินได้ไหมล่ะ ไอพีชจะแทบตายหรอก
ไอพีชก็จะได้แข่งไอพีชแน่
นี่ยังไม่ถึง1 นาทีเลยนะครับ
ได้แข่งไอพีช
ครับแล้วฉันเป็นนางงามไม่ใช่กินอย่างเงี้ยนะ
โอ้โหปรับปรุงกินไม่หมด พ่อเรารับไม่ได้ มันพ่อเราไม่เล็ก
กินเก่งเนี้ย น้องกลืนแล้วอิ่มหนึ่งที่เลยครับ
พี่ตุ๊กเอ้ยสู้กับไม่ได้แล้ว
เราต้องยอมแพ้
2 นาที ใช้เวลา2 นาทีเองนะฮะ ใช้เวลา20 นาที
ร้อน
ร้อน
ร้อนร้อน
ร้อนเอาร้อนนึกว่าไม่แบบไม่หมดตอนนี้ร้อน
รสชาติอร่อยไหมน้อง
ทีละลูก
แข่งกินครับ ใครอยากท้าว่าลองเลย
เธอหิวเธอก็มาแล้วกันนะ
หิวก็มาทุกเมื่อเลย
หมดนี่ก็จะหมดแล้ว
หมด
แน่นอน
โอ้โห
ลงไข่
อะไรนะคะ
ไข่
ไข่เรียนเหรอเอาไข่ให้หมด เอาแค่ไข่พอ โอเค
ยกชาม
ยกชามเลยยกชาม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 
นิดนึง
โอ้โหนายแน่มาก
เห็นได้ว่าก่อนมานี่กินทุเรียนมาด้วยเหรอ
หนึ่งลูก
กี่ลูกครับ
กินทุเรียนหนึ่งลูก
ประมาณเกือบโลประมาณ8 ขีด
กินทุเรียนมาแล้วด้วยหนึ่งโล
ยอด
เห็นว่าเมื่อวานก็มากินก็หมด
ครับ
แล้วเธอกลับไปเย็นเธอมากินใหม่นะคะ
3 ใบ 6 นาทีอ่ะ นี่หนูบอกเนี่ยที่หนูให้มาลอง
แล้วเราใจหายไหมอ่ะ
กติกานะคะ ไข่ใหญ่ของเราไข่ใหญ่ชุดนี้เป็น จัมโบ้ต้มยำไข่ใหญ่จัมโบ้เมนูพิเศษนะคะ จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 ของเดือนหน้า 1 เดือน ในการที่ว่าสโลแกนคือ อิ่มจังตังอยู่ครบ 1 ชาม 399 ถ้าคุณมาแล้วทานหมด คุณไม่ต้องจ่ายตังค์เลยค่ะ ทานฟรีได้เลย
ในไข่ใหญ่ของเรามันมีอะไรบ้าง
ในไข่ใหญ่นะคะ ข้างในก็จะมีไข่ แล้วก็มีเส้นบะหมี่โยก แล้วก็ห่อหุ้มด้วยหมูเด้งค่ะ
ความใหญ่ขนาดยังไงคะ
ความใหญ่ขนาด
กำมือ
ใหญ่กว่ากำมือค่ะ
ประมาณเกือบ2 กำมือค่ะ
ไข่ใหญ่ก็คือใหญ่ใหญ่กว่านี้นะคะ
ส่วนใหญ่ที่เขามากินนี่หมดไหมคะ
ส่วนใหญ่1ท่านต่อ1ลูก ถ้าคนไหนทานเก่งก็คือหมด ถ้าไม่เก่งก็แทบจะไม่หมด
ในจานเนี่ยมีกี่ลูกครับทั้งหมด
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นใช่ไหมคะ ลูกชิ้นประมาณ 25 ลูกค่ะ
ไม่พูดถึงลูกใหญ่
ลูกใหญ่ไข่ใหญ่1ลูกค่ะ
ไข่ใหญ่4
อ๋อหมายถึงว่าชุดจัมโบ้นี่ใช่ไหมคะ ชุดเซ็ตจัมโบ้นี่คือไข่ใหญ่4ลูก ลูกชิ้น 24
แล้วถ้าเกิดคนกินธรรมดาเนี่ยจานหนึ่งเท่าไหร่
ถ้าจานหนึ่งไข่ใหญ่1ใบก็100 บาท แต่ถ้าชุดเซ็ตจัมโบ้อันนี้นะคะ 399 ค่ะ
แล้วไอ้399นี่ให้ท้าประลอง
ค่ะท้าประลองค่ะ
ก็คือ
ฟรีไม่ต้องจ่ายเลยค่ะ
เราจับเวลากี่นาทีคะ
20 นาทีค่ะ แถมน้ำโค้ก1ขวดนะคะ หรือจะทานเป็นน้ำชงก็ได้ค่ะ
อ๋อแถมน้ำโค้กด้วย
ค่ะ
อันนี้เราเคยจัดไหมคะอย่างนี้
ยังไม่เคยเลยค่ะ
ทำไมถึงมาจัดช่วงนี้
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ทางร้านโควิดก็เงียบก็เลยอยากให้ลูกค้าได้มาลองความตื่นเต้น แล้วก็ลองความสามารถของตัวเองพิสูจน์ความสามารถของตัวเองว่า ทานจุจริงไหม แล้วจ่ายจริงไหมทานหมดจริงไหมค่ะ
เห็นล่าสุดเมื่อวานมีคนมากินแล้ว6 นาทีคือ
ค่ะใช่
กินกี่ลูกครับ
เมื่อวานทดสอบนะคะ เมื่อวานของทางร้านทดสอบ 6 นาที 3 ลูกค่ะ
แล้วกินหมดไหม
หมดค่ะ
กินหมดไม่ต้องจ่าย
ค่ะไม่ต้องจ่ายค่ะ
ไม่ต้องจ่าย ทานฟรีเลย
ทานฟรีค่ะ ทานฟรีค่ะ
อันนั้นคือทดลอง
ค่ะ อันนั้นคือทดลอง ลองจับเวลาดูเมื่อวานแค่ 6 นาที แต่วันนี้ 4 ลูกให้ 20 นาทีนะคะ